ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ พาเพื่อนๆมาดูทุ่นครับที่ผมทำเองนะครับ ตัวนี้เป็นทุ่นมันไม่ตายนะ เป็นงานที่ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เคลือบนะครับ ดูจากผิวนะครับ ในผิวงานอ้อ ยังไม่ได้เคลือบแต่ว่าติดสติ๊กเกอร์ไปแล้ว เห็นไหมครับ เห็นเนื้ออ้อไหมครับ สียังไม่ได้เคลือบนะครับ เป็นงานดิบอยู่นะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน บอดี้นะครับ บอดี้อยู่ที่สิบมิล นะฮะสิบมิล ยาวอยู่ที่หกเซนนะครับสิบมิลหกเซน ยาวรวมสามสิบเจ็ดเซนนะครับ นี่นะครับ งานไม้ตายครับ ถึงงานทุ่นไม้ตาย หางขนาดเอ่อ หนึ่งมิล แล้วก็ปลายนะครับ ปลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด มิล เป็นงานหางกรวงนะเสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับห้าข้อสีแบบนี้ นะครับ แล้วก็ขานะครับ ขาเป็นขาขนาดหนึ่งมิลครับ ยาวสิบสี่เซนครับ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่สามสิบเจ็ดเซน นี่นะครับ ในส่วนของ เอ่อทุ่นของเรานะท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้ใน Facebook ของลุงเลย์สเตชั่นนะราคากันเองครับผม นี่งานไม้ตายนะ ผมก็ทำงานบาลานซ์ผมก็ทำงานไร้สารก็ทำนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบงานแบกตะกัวครับ งานแบกตะกัว ทุ่นงานแบกตะกัว